I'm taking shots at the enemy.
いいボール入りますよ。
I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak.
マドリ ー チャマ ルティン、カウン ターを仕掛けます。
Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots.
今 日の天気ですが、晴れト ニクロース。
They're too toxic, need to take the noose off.
さあ、一人で持っていく。
You cannot save me,
ジンチェンコ。
さあ、
シュート。
I don't need saving.
来たので、
It's everything I've been chasing,
ここからいい 形 で試合に入っていけるでしょうね。
all here for the taking.
シュート。
Don't wanna test your luck with me.
さら に 求められるで しょうね。
I think I've had enough disease.
さあ。
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ก่อนที่จะพาทุกคนไปดูตำนานทั้ง สาม คนของ เอ ซี มิลานนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยจู๊ด บูสสี่ก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นการ์ดเขียวครั้งที่ สอง ของเขานะครับ เขาเคยมีการ์ดเขียวในนามทีมชาติอังกฤษมานะฮะแต่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์ไง ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นการ์ดเขียวในนามสโมสรนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นการ์ดเขียวในนามสโมสรครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับผมใครเปิดไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวคงติดการ์ดเขียวอีกนะครับ แล้วก็เป็นร่างที่สองนะครับในสีเสื้อชุดขาวของเรอัลมาดริดนะครับ สไตล์ก็ยังเป็น box to box เหมือนเดิม เล่นได้ เอ เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ ปีกซ้ายฝั่งสูงฝั่งต่ำนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล เอ็ม เอฟ ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ยืนเป็น box to box แสดงผลเนี่ย ก็อาจจะต้องยืนต่ำเป็น ซี เอ็ม เอฟ หรือ แอล เอ็ม เอฟ ไปนะครับผม อ่ะ ร่างนี้ เก้าสิบเก้า เลยนะจ๊ะ ค่าพลังข้างในปรับไม่ได้แล้วนะครับ การ์ดเขียวเป็น training card นะครับผมเกมรุก เจ็ดสิบหก ball control เก้าสิบ เลยนะ dribbling แปดสิบ high position การไปกับบอลเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ แปดสิบหก low pass lofted pass นะครับ แปดสิบสี่ แปดสิบ จบสกอร์ดีขึ้นมากนะครับ ถ้าเทียบกับร่างเก่าๆ เดี๋ยวผมจะเทียบกับร่างอื่นให้ดูด้วยนะครับผมร่างนี้ เจ็ดสิบเก้า เลยนะ finishing ลูกโค้ง เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ช่วยเกมรับได้ในระดับหนึ่งเหมือนกับร่างอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ speed เจ็ดอ่าแปดสิบหก นะครับ speed ต้น เจ็ดสิบแปด เตะแรง kicking power แปดสิบสาม jump เจ็ดสิบเจ็ด ความแข็งแกร่ง แปดสิบสาม balance ทรงตัว แปดสิบสี่ และ stamina ความอึดก็ยังดีเหมือนเดิมครับ แปดสิบสอง นะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับ การใช้เท้าซ้ายเนี่ยความถี่ในการใช้ สาม เต็ม สี่ นะครับ ความแม่นยำ สี่ เต็ม สี่ นะครับผม พูดให้เป็นตัวเลขจะได้เข้าใจง่ายนะ ส่วนสกิลนะครับ สิบ สกิลเหมือนเดิมนะฮะ pattern คล้ายๆเดิมแต่ว่าถูกถอดสกิล Interception ออกไปถ้าเทียบกับร่างอื่นๆนะครับ แล้วก็ถูกแทนที่มาด้วยสกิล Sharp Turn ส่วนสกิลอื่นยังเหมือนเดิมครับ Double Touch Flip Flap เอ่อ Cut behind and turn sole control rising shot first time shot one touch pass sliding tackle fighting spirit นะครับ ก็ไม่มี interception สำหรับร่างนี้นะครับ แต่มันก็เหมือนกับร่างการ์ดเขียวของทีมชาติอังกฤษก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับร่างอื่นๆ ให้ดูความแตกต่างด้วยนะครับผม จูดเบลลิงแฮมเนี่ยผมเพิ่งจะรีวิวการ์ดของเอ่อวันจันทร์ไปนะครับผมที่เป็น Club Selection เรอัลมาดริดนะครับอันนั้น เก้าสิบแปด นะครับซึ่งก็รีวิวไปเมื่อ สิบ กว่าวันที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมคือต้องต้องรีวิวอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้อ่ะจริงๆใจผมก็ไม่อยากจะรีวิวนักเตะตัวเดิมซ้ำนะครับแต่ว่าถ้ามันมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจอยู่ในกระแสอยู่ในความน่าสนใจของหลายๆคนก็ต้องทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีขอกันมาเยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวตำนานมิลานเดี๋ยวทยอยทำให้นะครับผมกำลังเรียบเรียงให้นะครับผมจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็เคยเล่นเคยรีวิวร่างทีมชาติอังกฤษนะครับร่าง Club Selection นี่ skill ติดตัวนะครับผม double touch special special double touch นะครับผมมี double touch sole control flip flap นะครับผมจังหวะ double touch จะเป็นลักษณะของการคลึงบอลมีความคล่องแคล่วนะครับสวยงามนะพาบอลไปกับเท้าได้ดีนะครับเป็นกองกลาง box to box ที่ครองบอลกับเท้าดีดูหมุนกลับมาแล้วปั่นลองหนึ่งและที่สำคัญจ้าร่างนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนแล้วก็คือเรื่องของการจบสกอร์ finishing นะครับผมสูงกว่าร่างอื่นเยอะเลยนะครับต้องบอกว่าใครที่เคยเล่นจูดร่างเก่าๆแม้กระทั่งร่าง Showtime นะครับผมจุดอ่อนของจูดนี่คือเรื่องของการจบสกอร์นะครับการยิงตรงกรอบนะครับถ้าการยิงไกลเนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนของเขานะครับแต่ถ้าเป็นร่างเก่าๆ box to box เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นจังหวะที่เติมขึ้นไปเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงระยะใกล้ยิงระยะใกล้การจบสกอร์ finishing เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักนะครับผมเป็นสไตล์ box to box ลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับร่างนี้เนี่ยคือมันมันเพิ่มจบสกอร์ finishing เพิ่มลบจุดด้อยจากที่ finishing ก่อนหน้านี้เป็นสีแดงนะครับนี่เติมเข้าไปแล้วยิงลอดขาเลย <laughs> หมั่นไส้เสียงหัวเราะ <laughs> หมั่นไส้ตัวเองครับเออแล้วร่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เป็นจุดเด่นของเขานะเรื่องของการจบสกอร์แต่มันไม่ใช่จุดด้อยอีกแล้วนะครับผมคือก่อนหน้านี้อาจจะเป็นสีแดงแป๊ดๆนะ finishing นะครับผมยิงบางทีอาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะต้องจ่ายให้เพื่อนต้องชงให้เพื่อนแล้วก็เป็นตัวป่วนตัวปั่นดีกว่านะครับผมแต่สำหรับร่างนี้เนี่ยทะลุทะลวงขึ้นไปนะครับหรือว่าลองลุ้นยิงจากนอกกรอบเขตโทษก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคือไม่ใช่จุดเด่นหรอกแต่ว่ามันคือเราเราเคยเล่นร่างเก่าๆแล้วมันเป็นจุดด้อยไงพอเล่นร่างนี้แล้วคือเห็นชัดเจนแล้วว่าเขายิงดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวดูช็อตนี้อีกทีนึงนะครับเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วครับแล้วก็ยิงยัดลอดขาประตู <laughs> เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับดูชัดๆอีกทีนึงนะฮะแม่นจัดครับ finishing เยอะขึ้นไงก็เลยยิงตรงกรอบมากขึ้นเอาไปสองประตู <laughs> อย่าหมั่นไส้เสียงหัวเราะผมเด้อนี่ผมเอ่อพากเสียงตอนเช้าเลยนะเนี่ยเสียงแหบๆนิดนึงนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนี่เป็นการรีวิวจูดเบลลิงแฮมครั้งที่ สี่ <laughs> ในเกมภาค eFootball เลยนะ ครั้งแรกนี่ตอน Player of the Week ตอนบอลโลกนะครับ ครั้งที่ สอง เป็น Showtime ครั้งที่ สาม เป็นกัตวันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ไม่นานนี้แล้วนี่เป็นครั้งที่ สี่ นะครับในการรีวิวแล้วก็เล่นจูดเบลลิงแฮมเพราะฉะนั้นผมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าความแตกต่างของแต่ละร่างเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมคือไอ้ร่างแรกร่างบอลโลกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นครั้งแรกแล้วมันมีความประทับใจมีความคล่องแคล่วในการพาบอลไปกับเท้าได้ดี แต่พอมันมีร่าง Showtime มานี่คือ การจ่ายบอลผมว่าเป็นตัวที่จ่ายบอลได้ดีมากนะครับมี skill พิเศษด้วยแล้วก็ร่างที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ร่างการ์ดวันจันทร์อันนั้นก็มีความคล่องแคล่วระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นร่างนี้เนี่ยเหมือนมีจุดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์ไม่ใช่แค่ตัวเลขให้หลอกหลอกตาเราแล้วเราคิดไปเองนะครับคือหลายๆครั้งผมก็พยายามจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วลองยิงบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือถ้าเป็นร่างเก่าๆมันอาจจะมีแอบหงุดหงิดนิดนึงในการยิงของเขานะครับบางทีเนี่ย ยิงไกลบ้างยิงไม่ยิงไกลไม่ได้แหละคืออย่าไปฝืนยิงไกลในร่างเก่าๆนะครับแต่ร่างนี้เนี่ยถ้ามีช่องอะไรลองหน่อยนะครับเดี๋ยวลองลูกนี้ครับผมปังเลย <laughs> เล่นมุกกับพี่ <laughs> มันไม่ใช่ตัวยิงไกลที่ดีหรอกแต่แค่แบบเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าจบสกอร์ถ้าเทียบกับร่างเก่าเนี่ยมันได้ลุ้นกว่าเยอะนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวที่เอาไว้ยิงไกลเป็นอาวุธนะครับผมคือมีตัวอื่นที่ยิงไกลตัวตัวยิงไกลส่วนใหญ่จะเป็นพวก creative playmaker ยืนปักหลักยิงนะครับพวกนั้นอ่ะยิงไกลได้ดีอยู่แล้วนะครับผมถ้ายิงไกลเอาตัวพวกนั้นยิงนะฮะแต่สาย box to box เนี่ยเขาไม่ใช่จุดเด่นเรื่องของการยิงไกลอยู่แล้วนะครับนี่มีความคล่องแคล่วเลื้อยลากเลื้อยไปกับบอลดีมากนะครับทุกคนบอกเลยว่าถ้าเกิดใครชอบ box to box หรือกองกลางที่ทะลุทะลวงนะครับลุยตะลุยดุยนะฮะ <laughs> ตะลุยดุยนะฮะก็ใช้ box to box อย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับผมว่าน่าจะเป็น box to box ที่ครองบอลดีที่สุดในเกมแล้วล่ะในความคิดของผมนะในในส่วนตัวที่ผมได้ลองเล่นแบบจริงๆจังมานะครับผมคือ box to box ตัวอื่นอาจจะเป็นสายทะลุทะลวงนะเล่นเกมรับได้นะครับความอึดสูงนะฮะแต่ว่าความพิ้วเนี่ยมันไม่ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่สำหรับจูดเนี่ยคือเนี่ยลงมาช่วยเกมรับได้นะครับสกัดบอลได้เอาบอลคืนได้ขโมยขโมยบอลกลับคืนมาฝั่งตัวเองได้นะครับแล้วก็ขโมยปุ๊บเนี่ยไม่ต้องรีบถ่ายก็ได้นะครับพาบอลไปกับเท้าด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลก็ดีด้วยนะครับออกซ้ายออกขวาออกเลียดออกโด่งได้แต่ก็ไม่ได้แม่นยำมากนักนะครับผมเรื่องของการจ่ายบอลนะเพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นจุดด้อยของเขาอ่ะเหมือนเป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆนะครบเครื่องนะใช้คำนั้นดีกว่านะครับผมคือสามารถนี่โอ้ไฟฟ้าแล้วเป่าลงเลยโอ้โห แหม ขอโชว์หน่อยนะ แหมร่างนี้ทำประตูได้บ่อยขึ้นได้เยอะขึ้นนะฮะมีความมั่นใจพอเราเห็นนักเตะที่มีค่าจบสกอร์ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เพียงแค่ในทางปฏิบัติด้วยนะในเชิงจิตวิทยานะครับทำให้เราเล่นมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะใช้เขายิงนะครับผม เออถ้าเราเห็นนักเตะค่าพลังน้อยนะครับบางทีเราก็ยังยังแหยงไม่กล้ายิงไกลบ้างไม่กล้ายิงไม่กล้าอะไรต้องต้องรีบฝืนส่งบ้างอะไรบ้างทำให้เราเสียจังหวะในการเล่นไปนะครับเหมือนมันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมเพื่อให้เรามั่นใจมากขึ้นในการเล่นนะครับจังหวะจ่ายจังหวะแทงนะครับผมว่าเป็นตัว box to box ที่สมดุลมากขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่าเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างอื่นให้ดูนะครับเพื่อความชัดเจนว่ามันมีแตกต่างอย่างเทียบกับร่างบอลโลกก่อนนะครับร่างบอลโลกเนี่ยคือดูเหมือนด้อยกว่าหลายๆอย่างเลยนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรุกนะครับการครองบอลการเลี้ยงบอลนะการจ่ายบอลก็ดีกว่าแต่ว่าจบสกอร์ร่างบอลโลกไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ <laughs> เออยังยังดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ร่างใหม่ก็ดีกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบกับร่างบอลโลกนะ speed ร่างใหม่ดีกว่านะครับความอึดโอ้โหดีกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับร่างบอลโลกนะที่ผมเคยรีวิวเต็มๆแล้วร่างผมประทับใจมากตอนเล่นครั้งแรกนะครับถ้าเทียบกับร่างดวงดาวว่าพาวแสงอะ Shining Star <laughs> ร่างการ์ดเขียวก็ดูดีกว่า อาจจะด้อยกว่าในเรื่องของการเลี้ยงบอลการครองบอลเนาะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ low pass นิดนึงเท่านั้นเองนะครับที่เหลือในดูกวาดสายตานะครับคือไอ้เกมรับเนี่ยสำหรับสไตล์ box to box เนี่ยมันส่งผลด้วยนะครับทุกคนมันแสดงผลด้วยนะมันใช้งานด้วยนะครับบางทีเราอาจจะมองว่าการ์ดเขียวเนี่ยค่าพลังบางอย่างมันไม่จำเป็นแต่สำหรับเบลลิงแฮมร่างนี้เนี่ยมันเป็น box to box ซึ่งมันใช้เกมรับด้วยนะครับเกมรับดีกว่า speed อะไรดีกว่าโอ้โหดีกว่าเยอะเลยนะถ้าเทียบกับร่างนี้นะแต่ร่างนี้มันใส่ skill ได้นะแล้วถ้าเทียบกับร่าง Showtime นะครับร่าง Showtime เนี่ยแน่นอนฮะตันร้อยนะครับตันร้อยนะไอคองบอลนี่เท่ากันเป๊ะเลยนะครับแต่จ่ายบอลนะครับแน่นอนครับร่าง Showtime มีจุดเด่นในเรื่องของการทำเกมนะฮะการจ่ายบอลโดยเฉพาะมี skill game changing pass skill พิเศษด้วยนะครับ low pass pass เยอะกว่าเยอะนะครับถ้าเป็นตัวจ่ายตัวชงให้เพื่อนน่ะร่าง Showtime ดีกว่าชัดเจนนะครับผมแต่ถ้าเป็นการทะลุทะลวงนะครับการเข้าไปจบสกอร์อะไรพวกนี้นะครับผมร่างการ์ดเขียวดีกว่านะมีเรื่องของการจบสกอร์ที่ดีกว่าลูกโค้งอะไรดีกว่านะครับ finishing บวกถึง สิบเอ็ด เลยนะครับผมความแข็งแกร่งเยอะกว่านะครับเกมรับก็มีดีมีด้อยแตกต่างกันนะครับ balance ดีกว่าความอึดดีกว่าที่เด่นๆคือจบสกอร์ดีกว่านะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกนะถ้าแบบให้เลือกตัวฟรีสักหนึ่งตัวผมก็ยังเลือกการ์ด Showtime นะตันร้อยไง <laughs> แล้วก็เอาไว้จ่ายบอลเราแค่เล่นให้มันเข้ากับจังหวะนักเตะแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไปด้อยค่า Showtime ไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจแบบนั้นนะครับเปรียบเทียบให้เห็นหลายๆมุมมองแล้วกันเอาอีกสักร่างหนึ่งนะครับถ้าเทียบกับร่างเรอัลมาดริดที่ออกมาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเมื่อว่าสิบวันก่อนนะครับอันนี้อันนี้ตันเก้าสิบแปดนะครับผมรีวิวไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผมก็ถ้าเป็นร่างมาดริดเนี่ยก็จะจ่ายบอลดีกว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะแต่ว่าไอ้ที่ดีกว่าคือบวกหนึ่งนะครับแต่ที่ดีกว่าชัดเจนก็จะเป็น tackling ครับการเข้าปะทะบอลนะครับแล้วก็ร่างของเราร่างซ้ายมือเนี่ยไม่มี interception ด้วยนะครับแต่ภาพรวมอะครับมันดีกว่ามันดีกว่าด้านขวามือนะเรื่องของ stat ต่างๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์นะครับการยิงโค้งเลยดีกว่านะครับความแข็งแกร่ง balance ทรงตัวนะครับดีกว่าแต่แค่ร่างขวามือเนี่ยมันมันปรับค่าพลังได้นะครับอันนี้เราเทียบแบบการกด auto นะครับปรับค่าพลังได้แล้วก็ใส่ skill ได้นะครับแต่จะบอกว่าเออผมเปิดได้ขวามือแต่ผมไม่เปิดได้ซ้ายมือเนี่ยผมเสียดายมากเลยมันแล้วแต่มุมมองว่าจะมองแบบไหนนะครับทุกคนไม่ว่า stat จะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในแต่ละร่างนะครับแน่นอนครับความรู้สึกเราเนี่ยเวลามีร่างใหม่ๆออกมานะครับในการเล่นเนี่ยก็รู้สึกเหมือนกันหลายๆคนนะครับว่าร่างใหม่ดูเหมือนว่าจะดีกว่า <laughs> บางคนอาจจะมีความเชื่อว่าร่างใหม่ เอ ไอ ดีกว่านะครับโอ้ยปั่นซ้ายออกกรอบไปเฉยเลยแต่ผมส่วนตัวผมนะผมยังไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องของ เอ ไอ เฉพาะตัวนะครับเหมือนกับเกม FIFA อะไรเงี้ยนะก็อาจจะมีเอ่อบอกว่าเอ่อการ์ดนี้ประเภทนี้ เอ ไอ ดีกว่าการ์ดนู้นการ์ดนี้ ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมยังไม่ค่อยมีความเชื่อแบบนั้นนะครับ ว่าเกมนี้จะมี เอ ไอ ที่มีแตกต่างกันนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะการเล่นแล้วก็ เอ ไอ ภาพรวมมากกว่า เอ ไอ ภาพรวมของแมตช์นั้นๆนะครับผมของเกมนั้นๆ ของ patch นั้นๆนะครับอาจจะไม่มี เอ ไอ แยกว่านักเตะคนนี้เวอร์ชันนี้เป็นยังไงนะครับ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะ อย่างไรก็ตามครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมร่างนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นร่างที่หลายคนอยากได้มากที่สุดในแพ็คนี้นะครับผมอาจจะอยากได้มากกว่า Epic ของ เอ ซี มิลานเลยหรือเปล่าครับผมอ่ะแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับสำหรับการ์ดเขียวนะครับก็ไม่สามารถใส่ skill ได้ปรับแต่งปรุงแต่งค่าพลังได้นะครับรวมถึงฟังก์ชันในอนาคต ถ้าเกิดว่ามีไอเทมหรือรูปแบบการเพิ่มตำแหน่งได้นะครับ Position Boost เหมือนกับเมื่อก่อนนี้นะครับผมการ์ดเขียวก็คงไม่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับนั่นคือข้อจำกัดของการ์ดเขียวนะครับผมแต่สำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับไอข้อจำกัดต่างๆเนี่ยมันก็ถูกลืมถูกลบไปหมดเลยนะครับเมื่อเทียบกับภาพรวมภาพ stat ที่เราได้เห็นในร่างนี้นะครับผมคือไม่รู้ว่าในเกมภาคหน้าเนี่ยยกเลิกการ boost หรือว่าจะ boost fix ไปเลย หรือว่า boost คงที่ที่ สาม หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้จนถึงก่อนวันที่ สี่ กันยายนนะครับจูด บูสสี่ จะยังอยู่ต่อไปนะครับจนกว่าอัปเดตเป็น eFootball สองพันยี่สิบสี่ รูปแบบใหม่มาจะเป็นยังไงมี boost คงที่หรือว่ายกเลิกการ boost หรือ boost แบบใหม่นะครับติดตามรับชมกันต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด hashtag รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
グティ。
I thought I would never be fine.
バルベルデからベンゼマ。
I strive just to say I'm alright.
どうだこのシュート。さらに来る。
And for the first time in a long time, I'm alright.
オチョア。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
さあグティ。シュート。オチョア。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The